ค่ะมาถึงบรีฟไป 2-3 วันแล้วนะคะอันนี้ก็มาฟัง
超过几分钟。其他的人呢？其他的人呢？在15号了，那我先到15号去，你把他们给叫他们送到那个地方，叫他们过来就行了。我就一定有困难。
มี
对，我已经告诉他了，我说这个车装不下。
มีแย่งบัสด้วย
那个周你还没进来，对，所以呢，就是你得告诉他，谁要留下来的。对。
เจอกันนะคะ ไม่ เจอกัน ไปถึงโรงแรมก่อนเรา แยกบัสเป็น2บัส สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ได้ไปเข้าโรงแรมก่อนดีจัง
เหรอถึงจะไปโรงแรมเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะ
ยัง เดี๋ยวไปด้วยกัน
หน้าสดยังสวยเลยอะ
ทำไมเขา
อะไรเนี่ย
คะ กินผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้วก็มีความสุขไม่เครียด
เราถ่ายตัวถ่ายเราไม่
อา
เห็นไหมมีความสุขตลอดค่ะเดี๋ยวนะเกะกะเขาพี่เอสแป๊บ
<laughs> ถูกต้องค่ะ ให้พี่เอ ใช่แล้วให้พี่ เอสไปก่อน
ไปไหนกันคะ เหรอมาแล้วเดี๋ยวเจอกันนะพี่เอาไปไหน โอ้โห
<laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คุณเพนไงคุณเพน11 11เนี่ยมี11ไม่ใช่ ว่าของเราตรงนี้ต้อง12โอเคครบ เออ เออโอเคตอนนี้เรายังไม่ไปค่ะเรารอรถอยู่ค่ะ <giggles> นี่นะคะกระเป๋าพวกเรานะคะ เป็นแบบนี้ คือกระเป๋าใบเล็กอ๋ออยู่ตรงนี้โอเค นี่ค่ะ คนคิดบวกค่ะ สุดยอดเลย พี่อิงพี่อิง อัน ผมเป็นไงครับ <giggles> <chuckles> คิดบวกไง มีอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ว่าอะไรก็ตาม อันนี้เป็นถังขยะเขานะคะ รีไซเคิล มีกระดาษ มีขวดน้ำ แล้วนี่เป็นถังขยะ แชปเพลคืออะไร แล้วก็อันนั้นเป็นด้านนอก ลองไปสัมผัส แต่ข้างนอกยัง ตอนนี้เรารอรถเนี่ย ไปรถไปแล้วคันหนึ่งก่อน นี่เหลืออีกคันหนึ่ง อากาศกำลังสบายค่ะ ตรงนั้นเขาเป็นสถานที่รอรถ อันนี้รถแท็กซี่เขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วออกมาชมบ้านเมือง อุณหภูมิก็10กว่าๆ นี่คือที่ airport